คือกีวิธีตัวจัดเท่าป้นอยู่จังรอกที้จะห้อยตอนกันแน่นปะตอนกันแน่กนกี่กันแน่นนี่ก็เจอโอ้ยกี่มุม้ยเมะ เราจะแน่นเลยกี่ต้อ,ตอแน่นไป,งงนนก,ปนก,กี่ห้องบางคหมทุกอย่างปิดถือว่าจุดสุดคโอโควิด Five s ไฟเซกิ u รูจุดสุดไปอะไปต่อเราทุกอย่างแทบมันคือปินรลย ต้องเปินกนแน่นอะปิดแน่นกันอยู่ัไกูปิดเจอเออกรือมาเราเจอปนปลาเราไ่เจอคือมเยียยเรียกแรงเราไม่เจอ มาเท่าลตัวจัดควจะขันตาสวา่ากี่ตาสว่างประมาณไม่มือค่อยรอแล้วกกลวงเก้อ มึอโ1 2 3 4 5 6 7 8 9รํากิอเคครบมาหมก2 3มื้อมาเพือนละ2 3มื้อมาเพื่อนล่ะจิต้องจัด100%อัไร